ต่อไปก็เป็นตอนสั้นๆหน่อยมาดูกันว่าเอ๊ะแมทริกซ์นะมันเขียนได้หลายแบบแหละแต่ว่านะมันมีชื่อบางชื่อนะแมทริกซ์อันมันมีความพิเศษกว่าเพื่อนเลย แล้วก็เลยให้ชื่อมันใหม่ นะให้ชื่อมันเป็นพิเศษเลยชื่อที่มันมีเนี่ยมีอะไรบ้าง จริงๆมีเยอะมากแต่ว่าหยิบมาแค่บางอันนะก่อนอื่นก่อนนะอันนี้คือเราจะรู้จักสิ่งที่เรียกว่าแมทริกซ์ศูนย์ นะแมทริกซ์ศูนย์ แมทริกซ์ศูนย์คืออะไรคือแมทริกซ์ที่สมาชิกทุกตัวเป็นศูนย์ แล้วก็ตรงๆแล้วทุกตัวเป็นศูนย์หน้าตาเป็นยังไงนี่ไง นะศูนย์หมดเลยศูนย์หมดเลย ชีวิตง่ายนะเขียนเลขศูนย์หมดไม่ต้องคิดอะไรไม่ต้อง ก็มีชื่อของมัน แล้วก็บางทีอาจจะเห็นสัญลักษณ์แปลกๆอย่างนี้ด้วย นะคือถ้าเกิดเขียนออกมาให้เป็นรูปแมทริกซ์เนี่ยนะก็ดูง่ายแหละ แต่ว่าบางทีเราไปอ่านตำราหรือว่าไปดูโจทย์ดูอะไรแล้วเขาเอ๊ะทำไมมีชื่อหน้าตาไม่ค่อยคุ้นเลย อันนี้ก็คือวิธีอีกแบบหนึ่งที่ นะที่ใช้ช่วยเขียน อันนี้คือศูนย์แล้วก็ห้อย m คูณ n นะเหมือนแมทริกซ์ข้างบนเลยนะห้อย m คูณ n เพื่อบอกว่าเป็นแมทริกซ์ที่ขนาดเท่าไหร่ มีมิติเท่าไหร่มีแถวกี่แถวกี่หลัก อย่างเช่น A เนี่ยนะ A คือแมทริกซ์ที่ทุกตัวเป็นศูนย์ แล้วถามว่าถ้าเกิดเราจะเปลี่ยน A ให้เป็นรูปนี้ จะต้องเขียน m กับ m เป็นอะไร นะ m กับ n คืออะไร ก่อนอื่น m คือ ชิบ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 นะแถวแนวนอน นะมีสองมีกี่แถว นับไป นะสองแถวแนวนอน ก็ให้เลขสองไว้ นะให้เลขสองไว้ ในส่วนแนวตั้งมีกี่แถว มีสองแถวเหมือนกัน แปลว่ามันเป็นแมทริกซ์ขนาด2คูณ2เป็นแมทริกซ์มิติ2คูณ2ก็กลมๆนี้คือหมายถึงว่าเลขศูนย์ นี่ก็คือใส่เลขศูนย์เข้าไปทุกช่อง อันนี้ข้อ B นะข้อ B แล้วจะเขียนเป็นรูปแบบแมทริกซ์เลขศูนย์ยังไงดี ก็นับว่ามีกี่แถว แนวนอนนะ1 2 3มี3แถว ใส่เลข3ไป แล้วก็กี่หลักอัน1 2มี2หลัก แล้วคูณ2นะแค่นี้ก็เป็นวิธีการ นะบอกแมทริกซ์แบบหนึ่ง เดี๋ยวจะได้เห็นแมทริกซ์ศูนย์เราจะได้เห็นแมทริกซ์ศูนย์กันบ้างนะเพราะว่ามันมีความพิเศษอยู่ นะเหมือนเลขศูนย์แหละแล้วเราเอาเลขอะไรบวกศูนย์ก็เป็นเดิมนะไม่เปลี่ยนอะไรไป ก็เหมือนกันถ้าเกิดเราแมทริกซ์อะไรก็ตามไปบวกศูนย์ก็ได้เป็นแมทริกซ์เดิม อันนี้คือที่มาของการนิยามศูนย์ แต่ว่าอันนี้ศูนย์ต้องบอกด้วยว่า ศูนย์ไม่ใช่ศูนย์เป็นเลขกลมๆนะศูนย์เนี่ยเป็นแมทริกซ์นะเป็นตารางที่ทุกช่องเป็นเลขศูนย์ ก็จะตรงกว่า อันนี้คือแบบหนึ่ง แบบต่อไปก็คือแมทริกซ์ที่เราใช้คำเรียกว่าแมทริกซ์จัตุรัส นะอันนี้สำคัญมากนะเพราะว่า ถ้าจัตุรัสเนี่ยชีวิตจะง่ายขึ้นมาก นะแมทริกซ์ที่จัตุรัสเนี่ยมันเอาไปทำงานเอาไปใช้งานง่ายกว่าแมทริกซ์ที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่ด้านกว้างกับด้านยาวไม่เท่ากัน นะอย่างข้อ B เนี่ยอย่างตัว B เนี่ยมันสูงนะมันลึกกว่า นะด้านยาว จะใช้ได้แต่ก็ใช้ยากกว่าแต่ว่า A เนี่ยยืดหยุ่นกว่า เราก็เลยมีชื่อเรียกให้มันนะว่าแมทริกซ์จัตุรัสก็คือแมทริกซ์ที่เป็นอะไรที่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส อะไรคือสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะบางคนอาจจะนึกไม่ออก อ๋อมันคือสี่เหลี่ยมที่ ทุกด้านมีค่าเท่ากัน และทุกด้านมีความยาวเท่ากัน และก็ทุกมุมก็เท่ากันด้วย และด้านเท่ากันและก็มุมเท่ากันหมดด้วย และซึ่งในสี่เหลี่ยมเนี่ยการที่มุมเท่ากันก็คือเป็นมุม90องศา ก็จินตนาการภาพมาเป็นจัตุรัสนะกว้างกับยาวเท่ากัน อันนี้ก็เช่นกันนะแมทริกซ์ที่กว้างกับยาวเท่ากันเราก็ใช้คำว่า แมทริกซ์จัตุรัส ใช้คำว่าแมทริกซ์ n คูณ n เหมือนปกติก็ได้หรือว่าจะย่อหรือ n ก็ได้ นะเพราะถ้าเกิดเราบอกว่าเป็นจัตุรัสเราบอกแค่ด้านเดียวก็พอถูกไหม แต่ไม่ต้องบอก2ด้านเพราะว่าสมบัติของสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยคือด้านมันเท่ากันอยู่แล้ว แล้วบอกแค่ด้านเดียวพอไม่ต้องบอก2ด้านแล้วก็ บอกแค่ว่ามิติ n ก็พอ แต่ต้องใส่คำว่าจัตุรัสไปด้วยนะ มันต้องมี keyword นี้อยู่ด้วย อย่างเช่นนะ A กับ B อันนี้ นะเลขเป็นอะไรก็ได้นะไม่สนใจนะขอแค่ให้มันขนาดเป็นจัตุรัสก็พอ แต่หรือบางทีเราอาจจะเจอแมทริกซ์ที่ใหญ่กว่านี้เช่น จะมี4คูณ4นะ นั่น4คูณ4นะ ใหญ่ขึ้นเลย ได้เยอะมากเลย อันนี้ก็ยังเป็นแมทริกซ์จัตุรัสอยู่ ทีนี้ลองถามเล่นๆดู ถ้าถามว่าแมทริกซ์เนี่ย แมทริกซ์ อันเนี้ย เป็นแมทริกซ์จัตุรัสหรือเปล่า แมทริกซ์ D เนี่ย นะเป็นแมทริกซ์จัตุรัสหรือเปล่า ไม่กี่แถว เอ๊ะมีกี่ตัวมีตัวเดียวแถวเดียวนะมีหนึ่งแถว มีกี่หลัก แนวตั้ง แล้วก็หนึ่งหลักนี่ ก็แปลว่าอะไร นั่นแปลว่ามีหนึ่งแถวมีหนึ่งหลักนี่ไง ก็นับเป็นแมทริกซ์จัตุรัสแล้ว แถวกับแนวตั้งแถวแนวนอนกับแนวตั้งเนี่ยเท่ากัน ดูแปลกๆนะแต่ว่าแล้วบางทีเหมือนกันบางทีแมทริกซ์มันเหลือแค่1คูณ1ก็ยังนับ เราก็ยังนับมันว่าเป็นแมทริกซ์จัตุรัส นี่คือชื่อที่2นะที่จะเจอบ่อย ต่อไปอันนี้ก็จะสำคัญเหมือนกันนะเพราะชีวิตจะง่ายขึ้น นะก็คือแมทริกซ์ทแยงมุมและทแยงมุม ลองเดาจากชื่อก่อนว่าแมทริกซ์จะเป็นรูปอะไร ทแยงมุม รู้จักไหมเส้นทแยงมุมนะว่าเส้นไม่ฟื้นและเฉียงจากอะไรบนซ้ายไปล่างขวา บนซ้ายไปล่างขวามุมนี้ นั่นก็เป็นแมทริกซ์ทแยงมุม แล้วถามว่าทแยงมุมเนี่ย นะต้อง หน้าตาเป็นไง อ๋อในความหมายนี้ในความหมายที่ว่า นะมีแค่เส้นทแยงมุมเนี่ยที่มีค่าเป็นตัวเลข มีแค่เส้นทแยงมุมที่ค่าเป็นตัวเลข ตัวอื่นที่เหลือเนี่ยเป็นอะไร ก็ต้องเป็นตัวเลขอยู่นะไม่ใช่ว่าไม่ใส่ไม่ได้นะแมทริกซ์เนี่ยเวลาใส่ต้องใส่ให้มันเต็ม นะเต็มสี่เหลี่ยมผืนผ้า นั่นเลยสี่เหลี่ยมจัตุรัส แต่ว่าในที่นี้ของเราคือการไม่ใส่คือการใส่เลขศูนย์ ใส่เลขศูนย์ถมไปอันไหนไม่ใช้อันไหนไม่เอาก็ถมไป นั้นอย่างข้อ A กับข้อ B เนี่ยไอ้แต่ตัวอย่างเนี้ย matrix A กับ B เนี่ยเป็น matrix ทแยงมุมทั้งคู่เพราะว่า นะมีตัวเลขอยู่ที่เส้นทแยงมุมและตัวอื่นเนี่ยเป็นศูนย์หมด และตัวอื่นเนี่ยเป็นศูนย์หมด อันนี้ก็เหมือนกันนะทแยงมุมมีแค่3ช่อง1 4 5และตัวอื่นที่เหลืออีก6ตัวเนี่ยนะเป็นเลขศูนย์หมด ก็เรียกว่าเป็นแมทริกซ์ทแยงมุม ทีนี้อาจจะมีคนบางคำถามว่าเอ๊ะ แล้วเนี่ย ไม่นับว่าเป็นทแยงมุมหรอ ใช่ไหม ลองดูนะแมทริกซ์0 1 2 0เนี่ย ทำไมไม่นับเป็นทแยงมุม มีคนบอกว่านี่ไงอาจารย์นี่ก็ทแยงมุมนี่ ใช่ไหม ก็ตัดได้เหมือนกัน แค่ตัดคนละด้านกัน คำตอบก็คือ มันก็ถูกแหละแต่ว่านะเราไม่ใช้ เราไม่นับ เพราะว่าชีวิตจะยากขึ้นถ้าเกิดเราใช้แมทริกซ์นี้ในการคูณนะ และจะเกิดความมึนงง แล้วก็เลยไม่นับ นี่เราไม่นับจะรู้ได้ไงว่านับไม่นับนะแล้วก็เลยนี้ไงจริงๆมันมีคำได้ว่าเส้นทแยงมุมหลัก เส้นทแยงมุมหลัก อะไรคือหลัก หลักก็คือจุดเส้นที่เริ่มจากจุดบนซ้าย และจุดบนซ้ายของเรา แล้วก็ลากไปจุดล่างขวา ลากไปล่างขวา นะเพราะอะไรเพราะว่ามันมีความสำคัญอยู่ นะจุด ตัวเลขพวกเนี้ย นะมันคือตำแหน่งที่เท่าไหร่ เรามาดูกันอย่างตัวเลขแรกเนี่ยนะจุดมุมบนซ้ายของแมทริกซ์เนี่ย มันคือตำแหน่งแถวที่1แถวแรกเลยหลักที่เท่าไหร่ หลักที่1เหมือนกัน อันนี้คือแถว1หลัก1เหมือนกัน ตัวต่อไปเลข1นี้ถามว่าอยู่ตำแหน่งไหน ตำแหน่งของเลข1เนี่ย มันอยู่แถวที่นับไป1 2แถวที่2หลักที่เท่าไหร่1 2แถวที่2เหมือนกัน แล้วก็ถ้าเกิดสังเกตรูปแบบก็จะเห็นว่า นะทุกตัวเนี่ยมันจะอยู่ในรูปแบบนี้หมด แถวที่ i หลักที่ i นั่นก็เลยเป็นเส้นทแยงมุมหลักไงเพราะมันจำง่าย นะมันคือตำแหน่งที่นะค่า x ค่า y หรือว่า นะค่าแถวกับค่าหลักเนี่ยมันเท่ากัน มันก็เลยสำคัญกว่านะเลขที่มันเท่ากันเนี่ย แล้วก็เลยนับแค่เส้นเดียวนะไม่นับอีกเส้นหนึ่ง เส้นเดียวพอแล้วก็สุดท้ายอีกนิดหนึ่งนะก่อนที่จะไปต่อก็คือแมทริกซ์เอกลักษณ์อันนี้สำคัญมาก สำคัญมากเพราะอะไร เพราะมันคือแมทริกซ์ทแยงมุม ที่มีสมาชิกบนเส้นทแยงมุมหลักเท่ากับ1เอ๊ะอะไร จริงๆต้องดูก่อนนะครับนิยามมันต่อเนื่องกันอยู่ แต่ทแยงมุมจริงๆมันมีนิยามเพิ่มว่ามันต้องเป็นแมทริกซ์จัตุรัสด้วย ต้องเป็นจัตุรัสถึงจะนับเป็นทแยงมุม ทีนี้แมทริกซ์เอกลักษณ์นะต้องทแยงมุม แปลว่าอะไรก็แปลว่ามันก็ต้องเป็นจัตุรัสแหละ จัตุรัส แต่ความพิเศษของมันก็คือว่า ตัวเลขบนเส้นทแยงมุมเนี่ยมีค่าเป็น1นี่หมายความว่าอะไร นี่มาดูกัน หมายความว่าแบบนี้ไง อย่างอันแรกเนี่ยแมทริกซ์ I2 เนี่ย อาจจะเห็นว่าเปลี่ยนชื่อแล้วนะเพราะมันมีชื่อของมันอยู่ นะเป็นแมทริกซ์ อันหนึ่งก่อนจัตุรัสก่อนนะจัตุรัสก่อนเห็นอยู่ นะก็คือขนาด2คูณ2ต่อไปเป็นแมทริกซ์ทแยงมุมไหม ทแยงมุมไหมก่อน ก็ดูเส้นทแยงมุมนะเส้นหลัก มาจากบนขวาไปล่างซ้าย นี่ไงทแยงมุม นะเพราะว่ามีเลขแค่บนเส้นทแยงมุมนะตัวอื่นเป็นศูนย์หมด นะจุดอื่นเนี่ยจุดเนี้ยนะเลขศูนย์สองข้างเนี่ย นะหายไป ทีนี้ข้อ3ก็คืออ๋อนี่ไงมันต้องเป็นเลขหนึ่งหมด เลขหนึ่งทั้งหมด ถึงจะนับ ก็แน่นอนก็เห็นนะว่าเป็นหนึ่งทั้งหมด ฉะนั้นก็ผ่านทั้งสามโจทย์เลย นะสี่เหลี่ยมเนี่ยเอ้ยแมทริกซ์เนี่ยนับเป็นแมทริกซ์จัตุรัส อ๋อเป็นแมทริกซ์เอกลักษณ์โทษที เป็นแมทริกซ์เอกลักษณ์ เป็นแค่นี้ แล้วก็ถ้าเกิดขยายขนาดเป็น3คูณ3ก็ นะก็ลองไล่ไปนะลองไล่ดูจัตุรัสไหม ใช่นะเพราะ3แถว3หลัก ทแยงมุมไหมนะลอง ลากเส้นทแยงมุมก่อนนะครอบไว้แล้วดูข้ออื่นแล้วดูเลขอื่นซิเป็นศูนย์หมดหรือเปล่า นะเป็นศูนย์หมด เป็นศูนย์หมด แล้วก็สุดท้าย นะแล้วไอ้ที่อยู่บนเส้นทแยงมุมเนี่ย มันเป็นเลขหนึ่งทั้งหมดไหม ก็เป็นเลขหนึ่งทั้งหมด แปลว่าผ่านทั้งสามอันฉะนั้น ในแมทริกซ์ I3 เนี่ยก็นับว่าเป็นแมทริกซ์เอกลักษณ์ จะเห็นว่าเอ๊ะ เขาใช้เป็นตัว I นะเขาเปลี่ยนชื่อ ทำไมมันต้องเป็นตัว I นะมันมีความพิเศษอะไร นะเพราะว่ากลับไปดูข้างบนแล้วเหมือนตัวเลขที่เราบอกว่ามันมี นะเลขศูนย์คือเลขพิเศษนะเลขศูนย์คือเลขที่บวกกับตัวเลขแล้วได้เป็นตัวเดิม แล้วในทางแมทริกซ์เราก็มีเหมือนกัน ในทางแมทริกซ์เราก็บอกว่า แมทริกซ์ศูนย์นี่ไง แมทริกซ์ศูนย์เนี่ย แล้วบวกกับอะไรก็ได้เป็นตัวเดิม อ๋อแต่เดี๋ยวเรื่องการบวกจะได้เห็นกันในตอนต่อไป ในทำนองเดียวกัน นะถ้าเกิดเราก็มีสมบัติว่า เราเอาเลขอะไรก็ตามไปคูณกับ1ได้เป็นตัวเดิม นี่คือสมบัติของตัวเลขธรรมดา ก็แน่นอนนะเราก็อยากได้สมบัติเดียวกันแหละ สมบัติว่าเอ๊ะ แมทริกซ์1จะต้องหน้าตาเป็นยังไง นะเลข1ในทางแมทริกซ์เนี่ยนะเลข1ในความหมายที่ว่านักคูณกับตัวอื่นแล้วตัวอื่นไม่เปลี่ยน คูณกับตัวอื่นแล้วได้ผลลัพธ์เป็นตัวอื่น นะเสมือนว่าเลข1เนี่ยไม่มีความหมายไม่มีค่าอะไร ถามว่าเอ๊ะในทางแมทริกซ์เนี่ยเลข1คืออะไร ตอบว่าคือนี่แหละ ก็ตอบว่าคือเลข1ของแมทริกซ์ก็คือเป็น แมทริกซ์เอกลักษณ์ ซึ่งก็จะเห็นว่ามันไม่ได้ตรงไปตรงมาเนี่ยไม่ใช่ใส่หนึ่งทุกอันเหมือนเลขศูนย์ แต่ถ้าเกิดเลขศูนย์เนี่ยใส่ทุกช่องใช่ แต่เลขหนึ่งเนี่ยให้ใส่แค่เส้นทแยงมุม แค่นั้นพอ แล้วถามว่าใส่ทำไมเดี๋ยวเราจะไปดูกันใน ตอนถัดไปครับในการบวกลบคูณหาร matrix